และเขียนจดหมายฉบับล่างเขียนเวลาวางตีสี่ เป็นราตรีอุกอังเอานอนได้ก็บ่ลง มาสามเขาในซอยนี่พี่น้องเอ้ย ครับสวัสดีครับ ขูดเอาดินแล้วขูดเอาดินนา นาหน้าแล้วบาดมันก็ เกิดกับบ่ตอนไหนดอกบ่งาม ไอ้ฝุ่นใส่เอาฝุ่นมาให้เด้อ ยกเอามองมันเดี๋ยวมันงามไปสามพี่น้อยนี่นะบ้านกับสามอยู่หันอยู่ มันนี่ก็สิลกเอามองนี่นะครับมันบ้านมันหนาเนี่ย ไปสาม เป็นไงพี่น้องว่าหันกระโตกนะครับแถวย่างหน่อยผมปั่นรถ แถวมันย่างหน่อยแถวสนามบิน ตกมานี่บัดบัดไก่ปลาบ่ตก งามเด้ลังมองก็งาม เอาดินหนาหน้าแล้วบ่เกิดบาดเกิดอยู่มันบ่งามปานใด หาฝุ่นยังมาใส่งามเป็นดอนเป็นแดนอยู่ น้ำก็มีนะครับตก โอ้เมียเด้ โอกาสยังเข้าเรื่อง ว่ากับสามอยู่ ว่ากับสามกันละ มื้อนี้ก็จะไปสาม จังหน่อยจบๆไปเห็นละนี่ไปไทยน้ำบ่ เห็นบ่
เห็น
เออใช่ไงก็โอ้ มองได้ไปเดินกับสามเอาซะละ เป็นสิ่งชีวิตของรวด จะพาเราไปแล้วมาแรงมาแรงกลับมาเด้อกลับมา โอ้ตามหนักมาแล้วครับ ตามมาลงมาเตียงไปเพราะมัน ไม่วางสิดอก ลูกเศร้าหน้าสินะครับ งานล่ำกับบ่มี คือตอนขายเขาไปไหนบุ โลกของหลายอยู่ ตามบ่หลายดอกตามไปเพราะบังๆเหมือนว่าซั่นล่ะตามไปได้สิไปล่ำเขาจะก่อนออกข้างหน้าพุ่นล่ะถามไปหมอแค่นี่มาอู้มาสิมาเด้อล่ะ ตามเขาจะบัก
หน้าแรงแดงจากพ่อจำเลยว่า
โอ้บ่ได้ดอกมันโดน หน้าแรงแดงจากแล้วเดี๋ยวมันโดน เออ ที่วิ่งโลกจะบ่ได้อยู่ล่ะ โอ้
อันนี้ก็ห้อยสามตัวนี้มั้ง
นี่สามวันนี่แหละนี่ มันไปเดินกับสามเพราะมัน จู่ๆเจ็บเพราะมันมาวางตาสิดอกโอ้หยาก็มี มันหยาแล้วครับมันหยาแล้วครับปีนี้น่าได้กระไร
ผมยังมาแค้นเสียสุมๆมาแล้วก็
มาหรอบ่
เอ็นยังมาแค้นมาสามใส่
เออแล้วมาสามซะเนี่ยเห็นแล้วเนี่ย
ยาย
พี่ มาสามของซอยได้มั้ง
ล่ำอยู่นี่แหละกลางทงนี่แหละ
ตามเพราะมันมาวางมาแล้วล่ะเดี๋ยวมึงเดินอีก อ๋อ
บรรยากาศดีแต่ละยามแลง อันนี้น้ำฝนตกหรือว่าอิหยังพ่อ
น้ำฝน สูบ ฝนตกว่าวังไหนล่ะครับสองสองสามมือนี่ละมีน้อยจอยแกะ สามโมงวางด้วยหรอก ว่าสามมันนี่สามนี่ เออถามว่ามาวางด้วยหรอ เอาเอาละ มันยังบ่นี่นี่คนนี้ดิ
นี่พ่อเออเพิ่นใหญ่นี่พ่อ
มาเด้อพอมาเด้อ ไปมาแค่น เดี๋ยวมาสั่งว่าบ่ลงสมดอกไปตั้งหน้าวันไปเกี่ยปลากัน
อาจารย์อาจารย์เอ้ย
โอ้ย นี่แหละครับชีวิต
โอ้มารีโควิดบ่
ชีวิตลุงโรจน์เป็นสี่ละ นี่บ่
อะ
ชีวิตลุงโรจน์เป็นสี่ละ
โอ้ยชีวิตลุงโลดแม่นรีโควิดแล้วบ้านนี่ <laughs> มากักตัวตัวเนี่ย กักตัวอยู่หน้าสิครับ
โอ้ย
โอ้คือเข่างามใช่ปะ
วัดมาสั่งนี่ละ
ปูกินมันเสียอาจารย์มันคือว่างๆหลายแต่ให้จังไหน ครับสวัสดีครับ ออกมาเยี่ยมเพื่อนเพื่อนมากักตัวท่านครับอยู่ทงหน้าท่าน <laughs> โควิดหลายซุมื้อนี่ออกมากักตัว <laughs> มาเพื่อนมาสามเข่าสามนั่นเข่าเพิ่นบ่มีหญ้าใครดอกงามอยู่ดอกปีนี้ <laughs>
จะลงแล้วหลวงพ่อขึ้นแล้ว
มาเห็นมา เราพาพ่อใหญ่ไปตั้งหน้าหมดละ
โอ้ยบ่มีการมีงานนะครับเอ้ยซุมื้อนี่ ตกไกลแล้วล่ะอยู่แต่บ้านกินแต่ข้าวกินข้าวสุก ปลาตายอยู่ซื้อบ่ได้ไปไสมาไสเลยไปบ่ได้โควิดมันหลายครับ
ข้ามาใหม่มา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 เดี๋ยวไปตั้งหน้าเกี่ยวปลากัน
หวัดดีครับ สำบายดีคู่คนคู่คนนะครับเด้อคิดฮอดคิดถึง มิตรที่แกนแฟนที่รักหมอแคนหมอลำทุกคนล่ะครับคิดฮอดคิดถึงตลอดมา ปานใดบ่สิได้ไปเยี่ยมไปยามถามข่าวบาดเนี่ย <laughs>
ครับ สามเขาแล้วก็สิเมียได้บาดเอิ้นพ่อใหญ่มาล่ำพี่น้องฟังจักก่อนสองก่อนกัน เมียนี่ลกหญ้าต้องลกเขาหมู่เพิ่นก็ลกกันแล้วครับพอก็อยู่นี่ละท่านตำรวจก็ล่ำอยู่นี่ละมีแต่ผู้ลกหญ้านะครับผมบ่ลกเด้บ่ไหว สามตรงสี่ตรงสิไปลกหญ้าตายตัว ลำฝากพี่น้องเจ้าของกันนะพอ เจ้าหมายฉบับลาครับคนสุดท้ายของอาจารย์ครับเมืองต้องจันทร์แล้วก็แค่เงี้ยสลักน้อยจากสองก่อนทั้งจะไปเกียร์ป่าตัว พอฝากมามีเรื่องนั้นไหมล่ะ <laughs> เพื่อเขียนจดหมายฉบับลาเขียนเวลาวางตีสี่ เป็นราตรีอุกอังเอานอนได้ก็บ่ลง แล้วยังมองเงื่อนไก่เงื่อนไก่พนอนกันเอ้ยแล้วมิดมี ควายลูกสีข้างหัวพระจันทร์ถ่ายดอกบายนวล สายลมตองอีกด้วยใบกล้วยแกงผิวสะบัด ใจตัวแรกเห็นตัดบอ่อนเหนือแค่ คิดเห็นคนสัญญาไว้สิกินดวงหนีจากพี่ห้องความสุขจากคนมีพี่เป็นคนพ่ายแพ้พระลาสั่งพี่บ่หลาย คือกับถูกโทษให้สันสั่งลงปาน ทรมานเด้หัวใจ เกินกลางนอน จริง เอาบ่เอาตายเอาพ่อใหญ่มาแก่น่ะน้องโซ่เอว เอวพ่อเอว เดาเนี่ยย้ำเดาไหมเดาเดา โอ้ยเอวยังไม่แค่ก็ว่าดี เดาบ่เราโอ้เอวดีกว่า แค่กันบอกเวลานาฬิกาในมือตีสี่พ่ายแพ้คนนี้ลูกเศรษฐีเท่าแก่ลงมัน วันสองวันก็จะแต่งกันและกับแฟนของเรา จดหมายระบายความเศร้าจากคนหน้าเก่าที่รงรักจริงใจ จดหมายคนจนจงทนด่านครั้งสุดท้ายบรรยายจากหัวใจชายอ่านหมดก็ไม่ฉีกทิ้งนะเธอ แฟนเจอแล้วแฟนมีแข็งใจน้องได้คมคืนยาเนื้อให้สะอื่นสุขหล่นว่ามีตอนใจนี้ขอเก่าให้พอนอนนะแฟนกลุ่มมีจงห่วงใจคนนี้จงคลองความมั่งมีสุขีชั่วนิรันดร์ ถนอมพร้อมใจกันถ้ามีวันเห็นขาบน้ำตาคิดถึงพี่คิดว่าพี่ตายแล้ว รักเหมือนแก้วไม่มีวันหวนมาลูกแฟนของน้องตานาจงบูชาเขาเหนือดวงใจ จบจดหมายสายน้ำตาลาน้อง ไม่รับรองตัวเองเท่าไร บางทีอาจเสียคนไปนั่งร้องไห้กินเหล้าเมาไม้ เสียดายเจ้าเพราะเอาจดหมายการนี้ละสั่งแม่นางเอิญความบังแต่กี้คือด่างจังฝันกัดนี่นั้นการสั่งอำลากัดนี่นั้นเป็นการสั่งอำลารักกระดงปีว่าพี่บ่เคยลืมน้องพี่บ่เคยลืมน้อง โอ้ยอ่อนสาดเลยพี่น้องเอ้ย เอาพอเดาพอเดา จะก่อนน้องฝากพี่น้องที่ไปเจียวปลาอยู่ โอ้ยได้ได้ปั้นสายอ้ายพายเหือลงแกงแสลงใจแต่สองคนของตาเหือใจเอื้อเฟื้อก็เปลี่ยนผู้เช่นใส่ก่อนที่ไปลงเหือสั่งเทไปยังยิ้มมองริมน้ำสาวงามสมสาทั้งอวาเต้นเนี่ยอ้ายปัดมา ลำกลางนานั้นแม่นเงือไปมองไปไกลคืองามตาที่ดีหาย เหือไอ้ก็ดูงามคำ เหือไอ้ก็ดูงามคำล่องเลี้ยวลอยลำมาตามนาวา สายตาเรามองสองฝั่งยืนคนนั่งไม่มีเงาหอยทำผมจะหัวใจเลื่อนลอยเห็นสาวน้อยมายืนยิ้มยี่ยวนจนถึงแล้วนะเส้นปล่อยลูกย่าแม่น้อยไปเตรียมพร้อมยอมพี่ร่างกายหรือกำลังพี่มีพอถึงตอนนี้เหมือนฟ้าบันดลคนจำพร้อมเสียงปืนลั่นน้อยแข่งจะสาวโซ่ส่งลำเมื่อแลจำหาทรงเอ้เมื่อตนบ่มีลูกสู้ต้องขึ้นเมื่อเอาที่หนึ่งไป สับซึ่งนี่ล่ะซึ่งบานสมจากบ้านมาแข่งหัวจะลอยลำพองพองเหลียวหาสู่อยู่ภาษาคนหลายรอตาพ่อสตาพี่ตองป่านฟ้าพระสวงรักดวงไปดวงใจไม่แน่ รักดวงไปดวงใจไม่แน่เดี๋ยวนี้แปลไปนั่งยังคุณครูโอ้ศักดิ์ศรีของท่านมันรู้สบตาคุณครูผมต้องมองมีอย่างเสียงกองเพื่อนป้องกันนำ เขาย่ำตบมือเกี่ยวกาวคนทุกคงจะมีเพียงเราที่มายืนเศร้าหัวใจเรรวนคำขวัญกูจำหรือไม่คือผู้ให้จะไหนเป็นผู้เอา สิ้นแล้วหนอความรักเราเมื่อต้องเยาไม่กล้าครับเมื่อของจำเห็นเด้อสมสิน ของจำบอกเห็นเด้อสมมาจึมฝังน้ำงามหน้าบ่เฮาตั้งแต่เช้าก็ว่าใส่แรงใจบัดพอไปเจอกูหักเขาเศร้าซ้ำคำเคยเมาเมาลืมลงไงผมก็เป็นผู้แพ้ของแชมแต่เฮียเสียหลักแล้วบ่ได้ห่วงสงหาลงมายืนหน้าบาเบิ่งลมตีคือ ไม่เชิญหัวใจแหววันรักอมันเหมือนฝันไม่ลาง คืนนี้หนอจนฟ้าสางคงมันเห็นจะนางมานั่งเคียงคุณครูจะอยู่หรือก็จะอายจะโดดน้ำตายของคนเขาว่าคนรักเขาไม่จะแสปัญหานี้แก้ได้หรือน้ำตาคิดไปก็น้อยในคุณค่าสักดำด้อยกว่าคุณครูท่านเป็นสู้เอาแต่เป็นคู่หักน้องถึงกันแม่นางเอ้ยก็มีใจมัดแบนผู้เก่าแต่งงานบ่ต้องยานแฟนเก่าคอยมองบ่ต้องยานแฟนเขาบ่จองเป็นตะตูว่ากูสมแล้วเขาก็ไปสมแล้วแอวพ่อแอว โอ้ย แอวดีก่อนไปยังไม่ยังอะไร โอ้ยตอนตายเลยโอ้ม้วนบ่พอม้วนบ่
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ฝากพี่น้องเลยล่ะ
หมอยลายครับหมอยลาย <laughs> ครับสวัสดีครับฝากพี่น้องในด้วยครับเด้
ฝากพี่น้องรักษานี่รักษาตัวเนอะ รักษานี่รักษาตัว
อ อ่ารักษาเนี่ยสัตว์ว่าโควิดมันหลายซุมือนี่ อย่าไปกินเหล้าแก้วเดียวกับผู้อื่นนะครับขันที่กินแก้วเดียวกับกินกับผมเด้อครับผมยังบ่มีหยัง <laughs> บ่ได้ไปไสมาไสนอนอยู่บ้านซื่อๆครับ
ไปเป็นล่ำใจหรอกดิ
<laughs> ครับบ่ได้ไปล่ำไสบ่ได้ไปไสมาไสเอาโลด
แม
อยู่แต่เฮียนแต่ซ่านครับบ่ได้ออกนอกเฮียนจักเทื่อ
่มึงบ่นี่ ขึ้นมาได้แม่
ขึ้นมาขึ้นมาแม่เขาหมดแล้ว
ครับ สวัสดีครับขอบคุณพี่น้องหลายๆครับผู้คนผู้คนเด้อครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาฝากฝากครับครับฝากพวกเราไปเก็บปากกันเด้อสวัสดีครับ พอไปหน้าปะ
ขึ้นมาเด้อ
โอ้ย